มามาดูกันว่าเช้าวันนี้ถ้าพักความร้อนแรงหุ้นที่จะสวนตลาดได้จะเป็นตัวไหนพูดคุยกันกับเทรนเนอร์อิ๋วค่ะ อิ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่จอยแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้น่าจะพักดื่มน้ำสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ก็ เออ
เมื่อวานวิ่งซะสี่คูณร้อยเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ใช่ วันนี้จะเอาวิ่งอีกไหมคะพี่จอย
อยากให้วิ่งค่ะ พี่อยากให้วิ่งอยู่แล้ว วิ่งทุกวันเลยจะดีมากเลย
<laughs> ค่ะแต่ว่าตอนเช้าอาจจะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในตลาดก็อยากเห็นเนาะแต่ว่าแต่ว่าพอ่เวลาขึ้นมา
ใช่ใช
สี่สิบ จุดแล้วบวกไป สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม ต้องมีพักบ้าง แต่นี่ก็พักไม่ได้ละไม่ได้น่าเกลียดนะ สอง จุดเอง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็เหมือนกับประมาณว่าเอ่อตอนเช้าติดลบมานิดหน่อยนะคะแต่ว่าพอเปิดตลาดจริงๆเขามองว่าเป็นโอกาสดีก็ได้นะคะพี่จอยถ้าเปิดมาแล้วแบบ
เออใช่
สีแดงก็มีโอกาสที่เราจะแบบว่าได้ของในส่วนของหุ้นที่ติดในส่วนของสวิงเทรดนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันนี่เป็นตัวไหนนะคะ
ค่ะก็ ได้เลยค่ะก็ estimate เช็คได้ทุกเช้าเลยนะคะในส่วนของตัวแอปนะคะตรงนี้เลยหน้าแรกนะคะ estimate code นะคะ ลองมาดูกันค่ะว่า swing trade เช้าวันนี้สองตัวที่ติดเข้ามาค่ะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือเอ่อเข้าไปที่สแกนด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านบนหัวข้อ Research นะคะเราจะยังทำเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็เผื่อพี่ๆนักลงทุนกดตามนะคะก็จะได้ง่ายๆค่ะ เลื่อนขึ้นมาข้างล่างนะคะเลื่อนจากเอ่อจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะจะเจอกับหัวข้อ Technical Analysis นะคะแล้วก็ Swing Trade ตรงนี้เลยนะคะสองตัวสองตัวที่ติดเข้ามาในเช้าของวันนี้ค่ะพี่จอยก็คือจะมี บี ซี พี นะคะกับ บี ที จี นะคะบางจากกับเบทาโกนั่นเองนะคะ
ค่ะ วันนี้ให้ สอง บี เลย
ใช่ <laughs> สอง B เลยค่ะ แล้วก็สองตัวนี้นะคะก็แนะนำให้เอ่อ buy ทั้งคู่นะคะ Signal นะคะสัญญาณ แล้วก็มีในส่วนของ Support นะคะก็คือจะเป็นแนวรับนะคะ เหมือนเดิมนะคะ Swing Trade ก็จะให้ในส่วนของแนวรับแนวต้านมาให้นะคะ แนวรับของ บี ซี พี เนี่ยเอ่อก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บี ทีจี
ค่ะ
ก็ สิบเจ็ดจุดแปด นะคะ
อ่า
แนวต้านของ บี ซี พี จะให้มาเอ่อสองแนวต้านเหมือนกันนะคะทั้งสองตัวสองแนวต้านและที่สำคัญค่ะพี่จอยก็คือ stop loss นะคะ
อืมค่ะ
stop loss มามาให้เหมือนกันนะคะ
อ่าคุณผู้ชมจดตัวเลขไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำ
แล้วก็
สัญลักษณ์ในกราฟกัน
ใช่แล้วค่ะอันนี้อันนี้อาจจะต้องช่วยอิ๋วจดนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกราฟนะคะกราฟก็ขออนุญาตเข้าไปดูในโปรแกรมเอ่อ Financial Turn Pro นะคะเป็น พี ซี พี่ๆนักลงทุนจะได้เห็นแบบแนวโน้มของกราฟได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าอันนี้เป็นตัวแรกนะคะ บี ซี พี นะคะอยู่จะให้น้ำหนักก็คือตัวโปรแกรมอะค่ะก็คือจะให้เป็นสองร้อยแท่งสองร้อยแท่งก็คือจากเอ่อ ราคา หนึ่งปีย้อนหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจากราคาที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยมันมีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะ double click นะคะ ตรงแท่งเทียนนะคะ แล้วก็เลือกเป็นในส่วนของเอ่อ volume by price ค่ะพี่จอย แล้วก็ confirm นะคะ
อืม
แน่นอนค่ะว่าเราจะเห็นนะคะในรอบหนึ่งปีเนี่ยค่ะ เราจะเห็นราคาเนี่ยมันมีการปรับตัวนะคะ อันนี้สองร้อยนะคะ ราคาเนี่ยมันอยู่ในโซนประมาณนี้เลยค่ะ ขออนุญาตตีนิดนึงนะคะ ก็คือโซนประมาณตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งนะคะมันก็จะคล้ายๆกับประมาณว่าราคาเนี่ยค่ะมันลงมานะคะ เข้าใกล้จุดต่ำสุดในรอบหนึ่งปี แล้วก็มีแรงดีดกลับนะคะ อย่างเช่นตัว บี ซี พี เนี่ยค่ะ ถ้าเราเห็นนะคะในส่วนของแท่งเทียนของเมื่อวานเนี่ยค่ะ โอ้ราคาแท่งเทียนนี้ก็คือแบบเบรกค่อนเบรกขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แท่งเทียนเป็นสีเขียวแบบโดดเด่นเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ การที่ราคาปัจจุบันสามารถยืนเหนือนะคะ จุดต่ำสุดในรอบหนึ่งปีขึ้นมาได้ ก็ต้องมองว่าเป็นจุดที่มีนัยสำคัญนะคะ จุดต่ำสุดในรอบหนึ่งปี หรือมองอีกมุมหนึ่งก็คือจะเป็นแนวรับในรอบหนึ่งปีนั่นเองนะคะ ก็ ถ้ายืนขึ้นมาได้แล้วเป็นแท่งสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งโซน volume by price ก็บอกเหมือนกันนะคะ จากโซนราคาที่เอ่อเหนือขึ้นมานะคะ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีปริมาณการซื้อขายณโซนราคานี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มองได้ว่าเป็นจุดที่ราคาเคยปรับตัวลดลงมาแล้วก็มีแรงดีดกลับนะคะ ซึ่งภาพปัจจุบันก็คล้ายๆกันค่ะพี่จอยนั่นก็คือราคาลงมาใกล้บริเวณแนวที่เคยเป็นจุดต่ำสุดในอดีตอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็คาดว่าอาจจะมีการดีดกลับหรือฟื้นตัวขึ้นไปนั่นเองนะคะ
อ่าอ่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วบอกว่าเออ บี ซี บี จี นะไอ้ตัวของบางจาก บี ซี พี อี น่าจะแบบ swing trade เช้าวันนี้ได้ แนวรับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถ้าเราสนใจเราไปตั้งออเดอร์ยังไงคะอิ๋ว
ได้เลยค่ะ ก็ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ด้านขวาก็จะมีเป็นตัวออเดอร์ตรงนี้เลยค่ะ ให้เราตั้งได้เลย แล้วก็ใส่ราคาเป็นเอ่อ สามสิบเอ็ด จุดห้าศูนย์
ห้าสิบ อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเปิดต้องเปิดตลาดก่อนนะคะ เราถึงจะตั้งเป็นเอ่อ limit ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งก่อนเปิดตลาดเนี่ย มันจะตั้งได้เป็นราคา เอ ที โอ นะคะ ซึ่งราคา เอ ทีโอ
อืม
เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดมาที่ราคาไหนนะคะ
ค่ะ
ก็ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ใส่ volume volume ลงไปได้เลยอาจจะ
อืม
หนึ่งพัน หุ้น หรือว่าแล้วแต่
ค่ะ
budget ของเรานะคะ
อืม
ก็สามารถคำนวณได้จาก calculate ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
มี หนึ่งหมื่น ใส่ หนึ่งหมื่น มี สองหมื่น ใส่ สองหมื่น ก็ได้นะคะ
อืมอ่ะสมมุติเราเราจะซื้อหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทนะคะคุณผู้ชมดูซิว่าเราต้องซื้อกี่หุ้น
ใช่ ก็ตรง amount ใช่ค่ะสามร้อยหุ้นค่ะ
สามร้อย อืม
ตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่รหัสพินแล้วก็กด submit ได้เลยนะคะ
ค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยากได้ราคาที่เป็นราคาแนวรับที่ตรงตาม swing trade ของเราก็คือเรารอตลาดเปิดแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราจะได้ที่
ใช่
สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ หรือเปล่า ไม่ต้องรีบเคาะขวานะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเมื่อวานปิด
ใช่
สามสิบสอง เคาะขวาไปเลยไหม เรารอนะคะ เราต้องรอนะ อันนี้ที่เลือกมาฝากคุณผู้ชมสำหรับการเทรดในช่วงนี้นะคะอ่ะไปดูอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
บี ที จี
บี ที จี ค่ะเหมือนเดิมค่ะอุ๊ยพี่จอย estimate กลับมาเขียวแล้ว
ดีใจจัง
<laughs> บี ที จี เหมือนกันนะคะอยู่ให้เป็นในส่วนของสองร้อยแท่งนะคะลองมาดูนัยสำคัญว่าในกรอบในรอบหนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยวันเนี่ยค่ะในรอบหนึ่งปีเนี่ยมันมีโซนราคาที่ย่อลงมาแล้วก็ใกล้จุดต่ำสุดเหมือนกันค่ะนี่เลยนะคะก็คือจะเป็นบริเวณโซนนี้เช่นกันนะคะเป็นโซนที่เป็นจุดต่ำสุดในรอบหนึ่งปีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อราคาสามารถยืนเหนือตัวคาน
ค่ะ อืม
volume by price ขึ้นไปได้นะคะก็ถือว่ามีโอกาสนะคะที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นไปนะคะและที่สำคัญก็คือถ้าจะเห็นสังเกตเห็นว่าราคาแท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยค่ะก็คือชนในกรอบด้านบนนะคะแล้วก็เข้าใกล้เริ่มเข้าใกล้ในรอบเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งเดือนนะคะหรือว่าต้นทุนในรอบหนึ่งเดือนนั่นเองนะคะยิ่งราคาฟื้นตัวเข้าใกล้เส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งเดือนแล้วก็ยิ่งแบบไปใกล้เจ็ดสิบห้าวันนะคะหรือแปดสิบเก้าวันหรือแม้แต่สองร้อยยิ่งมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะฟื้นตัวกลับไปเป็นขาขึ้นได้นั่นเองค่ะ
อืม อ่ะ อันนี้เราก็ตั้งเหมือนกันนะคะ แนวรับของเราอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ
ใช่ค่ะทางด้านขวานะคะก็จะมีเอ่อในส่วนของตัวออเดอร์มาให้นะคะอันนี้ก็ใส่เป็นราคาไปก่อนนะคะสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์นะคะ
อืม
ตัวนี้ซื้อเท่าไหร่ดีคะพี่จอย
หนึ่งหมื่นบาทเหมือนกัน
โอเคค่ะก็ไม่ต้องไปเอ่อกดเครื่องคิดเลขให้เสียเวลานะคะเข้ามาในตัวโปรแกรมแล้วก็
อืม
calculate ใส่แค่จำนวนเงินที่เราต้องการซื้อเข้าไปได้เลยตัวนี้จะได้ประมาณห้าร้อยหุ้นค่ะ
อืม
บี ที จี นะคะ
ค่ะ
เหมือนเดิมนะคะต้องรอตลาดเปิดก่อนนะคะแล้วก็เปิดแล้วใช่ไหมคะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว พันสองแล้วค่ะคุณผู้ชม
งั้นลองตั้งดูนะคะว่าเปิดปุ๊บนะคะแล้วเราจะได้ราคานี้หรือเปล่านะคะใส่ไปก่อนนะคะใส่รหัสพินแล้วก็ submit ได้เลยค่ะนี่บายนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือออเดอร์เนี่ยจะอยู่ฝั่งฝั่งทางด้านขวานะคะ
อืม
อันนี้ตั้งรอนะคะ
ค่ะ
อันนี้เปิดมาก็คือ
อันนี้สาธิตนะคะคุณผู้ชมไม่ได้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะแต่อยากทำให้ดูว่าวิธีการที่เราพอเราได้ตัวหุ้นใน Swing Trade มาแล้วเนี่ยวิธีการคือเรามาเช็คที่กราฟอีกทีนึงและถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเทรดสองตัวนี้เราก็แค่มาตั้งซื้อด้วยการที่กำหนดว่าเราจะซื้อที่หุ้นที่นี้ที่ราคาแนวรับเท่านี้แต่ว่าดูด้วยวงเงินที่เราอยากจะเทรดเขาด้วยนะคะที่อยากที่อยากให้คุณผู้ชมกำหนดเป็นวงเงินเพราะว่าถ้ามีสองตัวแล้วคุณผู้ชมอยากเทรดอยากให้เทรดที่วงเงินเท่าๆกัน
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะพี่จอย
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราเทรดสองตัวนะ ตัวที่ใส่วงเงินน้อยกว่ามักจะวิ่งกว่าเสมอ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อ่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ
เอ่อ
เอาเราบอกว่าเราเห็นแนวต้าน เราเห็นแนวต้านอิ๋วเราตั้งขายเลย
ได้เลยค่ะก็จะเป็นตัว
คุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องรอ match ใช่ไหม ตั้งขายได้เลย
ถ้าตั้งขายแบบไม่รอ match ค่ะก็จะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ
ก็เป็น auto order
ก็จะเป็นตัว ใช่เป็น auto order buy buy auto order sell เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือต้องตั้งเหมือนเดิมเลยค่ะนี่ห้าร้อยราคาหุ้นก็
สิบเจ็ดแปดเออไม่ใช่สิบแปดหก
สิบเจ็ด จุดแปดศูนย์นะคะแล้วก็ขายที่ราคา
สิบแปดบาทหกสิบ
จุดหกศูนย์ค่ะ
อืม
แล้วก็กด next ได้เลยค่ะใส่รหัสพิน
อืม
อันนี้จะเป็นคำสั่งที่เอ่อเหมือนกับเราตั้งออเดอร์แบบตั้งซื้อตั้งขายภายในวันเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะตั้งตามตัวเลข คือถ้าเราดูกราฟเราอาจจะมีเขาเรียกอะไร เราอาจจะมีแบบ เอ๊ะ มันควรจะต้องซื้อที่เท่านี้ขายที่เท่านี้ ถ้าถ้าเก่ง ถ้าเก่งแล้วมองมองกราฟมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณผู้ชมตั้งได้ตามที่คุณผู้ชมวางแผนไว้เลย แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า โอ้ยยังไม่เก่งยังไม่แม่น ใช้ตัวเลขใน swing trade ของเราไปก่อนนะคะ จะได้ตั้งจะได้ตั้งได้เลยสำหรับใครที่สนใจ
ใช่ค่ะ
เนี่ยวิธีการเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ใช่นะคะ
และที่สำคัญที่เหลือคือรอ
ใช่ค่ะให้โปรแกรมช่วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวดู บี ที จี แป๊บ
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
จริงๆก็สามารถตั้งได้ทั้งบน
<laughs>
พี ซี แล้วก็บนมือถือก็ได้นะคะนี่มือถือก็มีแคลเหมือนกัน
ค่ะ บีทีจีเปิดมาแล้วเปิดแบบ สิบแปด สิบ
ใช่ <laughs> สิบแปดสิบค่ะ บี ที จี
อ่าไม่เป็นไร รอนะคะ เราไม่ cancel order แล้วแบบว่ารีบเปลี่ยนไปข้อขวานะ
ค่ะได้ค่ะ แล้วก็ลองไปตั้งกันนะคะง่ายๆเลยทั้งบนพี
อืม
ซี แล้วก็บนมือถือค่ะใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เดี๋ยวเราติดตามเราเราฝึกไปกับนักเทรด swing trade นี้ไปทุกๆวันก่อน แต่ไม่แน่นะ เดี๋ยวเผื่อฮีโร่เขาจะประชุมกันแล้วแบบเปลี่ยนดีกว่า ด้วยตลาดกลับมา bullish ขนาดนี้นะคะ เปลี่ยนเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ติดตามรายการได้ทุกวัน เปลี่ยนเมื่อไหร่คุณผู้ชมก็รู้ก่อน และจะได้รู้ว่าเราจะปรับไปใช้เงื่อนไขอะไรสำหรับการเทรดนะคะ วันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์อิ๋วมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ